เมื่อนั้นปัญญาสูงสุดจะพรั่งพรูไปกับเธออย่างก้าวสู่ยุคศิวิไล อารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจเราเป็นผู้นำทางอารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจ เราเป็นผู้นำทาง
บทที่ 17 จิตผู้สร้าง ที่บอกว่ายังไม่สมบูรณ์นั้นหมายถึง มันยังไม่มีความซับซ้อนจนถึงที่สุดต่างหาก จิตพระเจ้าเหล่านี้ มีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่ง ที่เหมือนกันคือเป็นนักทดลอง เมื่อทดลองสิ่งหนึ่งได้สำเร็จแล้ว เขาก็จะทดลองทำอีกสิ่งที่ท้าทายและซับซ้อนมากกว่าเดิมไปเรื่อยๆ กายาถือว่าเป็นประดิษฐกรรมระดับต้นๆ ที่จิตพระเจ้าเป็นผู้กำหนดสร้าง โดย เขาได้ใส่รหัสให้กายภาพของตัวเองออกมาเป็นดวงดาวหรือโลก แต่เมื่อเป็นดวงดาวแล้ว มันยังไม่มีกลไก ที่สามารถสร้างอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนตัวเองขึ้นมาได้ หรือที่เธอเรียกกลไกนี้ว่าการขยายเผ่าพันธุ์ ประดิษฐกรรมแรกๆที่พัฒนาต่อยอดจากโลกที่จิตพระเจ้าทดลองสร้างเป็นครั้งแรก นั่นคือ สิ่งมีชีวิตประเภทพืช ซึ่งเวลานั้นก็ถือว่าเขาได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งใจไว้ คือ มันสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยตัวมันเอง จิตพระเจ้า รู้สึกภูมิใจกับความสำเร็จครั้งนี้มาก พวกเขา จึงสนุกสนานกับการกำหนดสร้างในครั้งนั้น โดยทุกดวงจิต ที่มีความเป็นจิตพระเจ้า ได้กำหนดรหัสลงไปในกล่องพลังงานของตัวเอง ว่าจะให้มีรูปร่างแบบไหน มีลำต้นแบบไหน มีดอกสีอะไร มีผลหรือมีกลไกการขยายพันธุ์อย่างไร เวลานั้นจึงเกิดพืชพันธุ์นานาชนิดขึ้นมา และเมื่อได้รูปธรรมของพืชเกิดขึ้นจนพอใจแล้ว จึงเกิดความท้าทายใหม่ของเหล่าดวงจิตที่เหลือ โดยมีโจทย์ว่า ประดิษฐกรรมใหม่ ที่จะสร้างขึ้นนี้จะต้องเคลื่อนที่ได้ จากนั้น จึงเกิดรูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่เธอเรียกว่าสัตว์ ซึ่งในช่วงต้น สัตว์ยังมีระบบการขยายพันธุ์ที่คล้ายกับพืชอยู่บ้าง แต่พอเขาเห็นว่ากลไกนี้ สามารถขยายพันธุ์ในแบบของสัตว์ที่สมบูรณ์ หรือเกิดระบบเพศเพื่อสืบพันธุ์ขึ้นมา ครั้งนั้นจิตพระเจ้าก็ภาคภูมิใจกับประดิษฐกรรมรูปแบบใหม่นี้มาก เขาเหล่านั้นจึงสนุกสนานกับการใส่รหัสและสร้างลงไปในกล่องพลังงานสัตว์นานาชนิดขึ้นมา และเมื่อสร้างจนเป็นที่พอใจแล้วความท้าทายใหม่จึงเกิดขึ้น เขาพูดจบก็หันมามองหน้าผมแบบเพ่งพินิจ มีอะไรเหรอครับ ผมถามเพราะท่านโพเชจ้องหน้าผม เธอรู้ไหมว่าจิตพระเจ้าภาคภูมิใจกับสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ ครั้งนี้มากมายขนาดไหน เขาถาม หมายถึงอะไรล่ะครับ ผมถามอีก ความเป็นมนุษย์ของพวกเธอน่ะสิ มากมายขนาดไหนล่ะครับ ผมถาม ประดิษฐกรรมใหม่นี้มีความสมบูรณ์แบบที่สุดถึงที่สุด คือ ไม่มีอะไรจะสมบูรณ์แบบมากไปกว่านี้อีกแล้ว นอกจากประดิษฐกรรมนี้จะสามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้ด้วยตัวเอง สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ สิ่งนี้ยังมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้แบบไม่รู้จบ ประดิษฐกรรมใหม่นี้ มีนิ้วมือที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่าสัตว์ชนิดไหนๆ มีปากที่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้หลากหลายโทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสมองที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถคิดวิเคราะห์ได้ สามารถประมวลผลเรื่องราวที่มีความซับซ้อนได้ หรือพูดง่ายๆว่าจิตพระเจ้าได้ถอดแบบความเป็นผู้สร้างสรรค์ของพระเจ้าให้ออกมาเป็นกายภาพผ่านตัวมนุษย์ เธอโปรดภูมิใจในตนเองเถิดว่าเธอ คือประดิษฐกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของจิตพระเจ้า และที่สำคัญที่สุด เธอคือต้นสายของข้อมูลที่จิตพระเจ้าต้องการจะมามีประสบการณ์ผ่านเธอ พระเจ้า ต้องการจะเก็บรักษาทุกๆประสบการณ์ของเธอทุกคนไว้ ในที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อไม่ให้มันหายไปไหน กายาคือแหล่งสำรองข้อมูลที่ปลอดภัยที่สุด โดยมีจิตพระเจ้าเป็นแหล่งเก็บ ใหญ่ที่สุด หรือพูดอีกแบบคือ หากต้องการเข้าถึงความรู้แหล่งใหญ่ ให้เข้าไปที่พระเจ้า เพราะพระเจ้าสามารถเชื่อมต่อ หรือเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งสำรองข้อมูลในรูปของกายาได้ทั่วทั้งเอกภพ เขาอธิบายเสริม ผมชักอยากรู้แล้วสิว่ากายภาพที่แท้จริงของกายานั้นเป็นอย่างไร ผมแสดงความอยากรู้ เนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งกายาคือจุดกึ่งกลางด้านในสุดของแกนโลกพอดี อย่างที่ฉันบอกเธอไปแล้วในช่วงต้นว่า แกนกลางของกายานี้เป็นแสงสว่างสีขาว ถัดจากจุดที่เป็นแสงสว่างนี้ออกมา จะมีลักษณะเป็นโพรงถ้ำมีผนังกว้างโล่ง วัตถุที่เป็นองค์ประกอบของโพรงนี้เป็นวัตถุธาตุสีขาวใสบริสุทธิ์ และมีค่าความแข็งมากที่สุด หรือที่เธอเรียกกันว่าเพชร เป็นผนังทรงกลมล้อมรอบด้วยจุดที่เป็นแสงสว่างนี้อีกที เมื่อเข้าไปในนั้นจะเห็นเป็นแท่งผลึกคริสตัล ที่มีเหลี่ยมมุมเป็นแท่งเล็กบ้างใหญ่บ้าง หันหัวเข้าสู่จุดศูนย์กลาง เหมือนกับที่เธอผ่าครึ่งก้อนหินที่เป็นธาตุอัญมณีบางชนิดออกมา เธอก็จะเห็นโพรงและมีแท่งคริสตัล ที่มีเหลี่ยมมุมอยู่ภายใน จะต่างกันตรงแค่โพรงนี้จะมีขนาดกว้างใหญ่กว่ามาก และส่วนด้านนอกสุดของกายานี้ จะมีสันฐานเป็นทรงกลมที่สมบูรณ์แบบ คือจะไม่มีส่วนไหนบิดเบี้ยวเลยแม้แต่น้อย ผิวนอกสุดนี้จะมีความเรียบลื่น มันวาว มีสีดำสนิท และแข็งมากที่สุด แข็งจนไม่มีสิ่งใดสามารถเจาะทะลุเข้าไปในโพรงนั้นได้ สิ่งนี้จึงเป็นวัตถุที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มผลึกคริสตัลสีขาวใส ที่มีความแข็งที่สุดนี้ไว้ นี่คือรูปธรรมกายภาพเฉพาะในส่วนที่มีหน้าที่สำรองข้อมูล เขาอธิบาย เราสามารถเข้าไปในนั้นได้ไหมครับ ผมถาม ไม่มีรูปธรรมทางกายภาพใดสามารถล่วงล้ำเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นได้ เนื่องจากมีมวลออกซิเจนบริสุทธิ์ห่อหุ้มกายานั้นไว้ ถึงแม้ว่าโดยสภาพของมัน จะไม่มีความร้อนเหมือนกับมวลหินหนืดที่ห่อหุ้มธาตุออกซิเจนบริสุทธิ์ไว้อีกที แต่มันก็มีค่าพลังงานที่เข้มข้นบริสุทธิ์ เกินกว่าที่จะมีวัตถุแปลกปลอมใดๆ เข้าไปปะปนกับตัวมัน ไม่เช่นนั้น มันจะสูญเสียความบริสุทธิ์ทันที แต่ถึงแม้จะผ่านไปได้ก็ยังต้องเจอกับเกราะป้องกันที่มีความแข็งแกร่งสีดำสนิทอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้น จึงไม่สามารถมีใคร เข้าไปได้ อย่างเด็ดขาด เขาตอบ อ้าว แล้วท่านรู้ได้อย่างไรว่าลักษณะของกายานั้นเป็นอย่างไรครับ ผมถาม วิธีเดียวที่จะสามารถเข้าไปข้างในนั้นได้คือทางจิต เขาตอบ แล้ว อย่างผมจะสามารถเข้าไปได้ไหมครับ ผมถามด้วยความกระหายใคร่รู้ ถ้าลำพังทักษะของตัวเธอตอนนี้ยังไม่มากพอที่จะเข้าไปได้ เพราะการท่องเที่ยวด้วยจิตวิญญาณนั้นค่อนข้างมีความเสี่ยง โดยเฉพาะการเข้าไปในเขตหวงห้ามหรือถ้าเกิดบังเอิญอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้เธอสามารถเข้าไปได้ หากเธอไม่มีพี่เลี้ยงคอยดูแล เธออาจจะกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนไปโดยไม่รู้ตัว เพราะในนั้นจะอัดแน่นไปด้วยข้อมูลทั้งเก่าแก่ที่สุด และข้อมูลใหม่ที่สุด ทันทีที่จิตเข้าไปสัมผัสกับพลังงานในนั้น จิต ซึ่งมีสถานะเป็นพลังงานเช่นกัน มันจะดึงดูดข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาอย่างรุนแรง ทำให้เกิดสภาวะเกินการรับรู้คล้ายกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ ที่มีหน่วยความจำอยู่แบบจำกัด แต่เธอเอาไปใช้งานกับโปรแกรมที่ต้องการการประมวลผลข้อมูลที่มากมายมหาศาล คอมพิวเตอร์ของเธอก็อาจจะเกิดอาการชะงัก ชะงันทันที ซึ่งกรณีที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี่คือ ข้อมูลของคนทั้งโลก ที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่มหาศาล เกินกว่าระบบประมวลผลในสมองของมนุษย์จะรับไหว ดังนั้น เธอจึงจำเป็นต้องมีทักษะบางอย่างหรือได้รับการนำพาเข้าไป ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การเดินทางด้วยจิตก็ตาม เขาอธิบาย ท่านช่วยพาผมไปหน่อยได้ไหมครับ ผมขอร้อง ถ้าเป็นความประสงค์ของเธอ ฉันยินดี เขาตอบรับ ขอบคุณมากครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นจังเลย ผมรีบกล่าวขอบคุณท่านโพเช เพราะน่าจะเป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นได้ เอาล่ะ ที่จริงฉันสามารถพาเธอไปถึงที่นั่นแบบทันทีทันใดได้เลย แต่ฉันกำลังคิดว่า จะพาเธอไปในแบบที่เธอเห็นสภาพที่แท้จริงทั้งหมดดีกว่า เขาเสนอวิธีการ เห็นสภาพทั้งหมดอย่างไรเหรอครับ ผมถาม ก็แบบที่ฉันพาเธอมาที่นี่ไง แต่มันจะดูน่าหวาดเสียวและน่ากลัวสักหน่อยนะ เขาตอบ ได้ครับ